สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับในรายการสภาชาวบ้านครับ
สภาชาวบ้าน
ผมแฮกอภิสิทธิ์หนุ่มน้อยหน้ามนขวัญใจคนกำลังนอนหนาวอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะดิฉันสาวสวยหมวยเกินอวบต้อมสุดารัตน์ค่ะ
ครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันก็ตีเกาะเปิดสภาก่อนครับ ช่วงเปิดสภาชาวบ้าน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 
เปิดสภาชาวบ้านนะคะพบกันอย่างนี้เป็นประจำค่ะ
ครับ อืม ฮะ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ
ครับ
เวลา สามทุ่มยี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมคะทางช่อง เอ็ม วี I-News Channel ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเช่นเคยค่ะวันนี้เรามีแขกรับรับเชิญแน่นอนในช่วงที่สองนะคะอย่าพลาดละกันค่ะค่ะเปิดประเด็นวันนี้เรื่องอะไรดีคะคุณแฮก
วันนี้ประเด็นเอส
ค่ะประเด็นเอสเอ็ม
เอ็มเอส หรือประเด็นโทรศัพท์
เอส ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านหรือท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอยู่ทางบ้านเนี่ย
อืม
สามารถมาร่วมกับเราได้นะฮะ รัฐมนตรีคนไหน เป็นขวัญใจคนรากหญ้า
อ่า
มากที่สุดอ่า
หลังจากที่ปรับคณะรัฐมนตรีนะคะทั้งสิบหกท่านก็ดูแล้วกันนะคะว่าใครเป็นขวัญใจของคนรากหญ้าเมื่อวานเราคุยกันไปแล้ว
ครับ ฮะ
นั่นก็คือเอาเอาคนหนึ่งคนนี้ฮอตมากๆเลยคุณแฮกเขาบอกว่าเป็นแกนนำเป็นผู้นำของเขาเลย
ใครอ่ะ อืม
ค่ะหลายๆคนในกลุ่มของนปชนะคะนั่นก็คือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ครับ
อืม
ก็คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็เป็นรัฐ
ค่ะน้องเต้น
รัฐมนตรีช่วย เกษตรนะฮะแต่คุณ
ค่ะ
พี่ตู่ของเราพี่จตุพร
ค่ะ
แกบอกว่าไม่ได้น้อยใจอะไรมีคนถามว่าน้อยใจไหมที่ไม่ได้รับตำแหน่งอะไรแกบอกไม่เป็นไรนี่
ค่ะ รอไปก่อน
อืมแกบอกมีพี่น้องนปชคนเสื้อแดงเยอะแยะแกบอกไม่ห่วงตำแหน่ง
ค่ะ เอาคุณแฮกคะวันนี้นะคะประเด็น
ครับ
เอส เอ็ม เอส ของเราวันนี้รัฐมนตรีคนไหนเป็นขวัญใจคนรากหญ้า
ครับ
ใครส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาตอนนี้โทรได้แล้วนะคะเราเปิดรับสายตั้งแต่ช่วงแรกเลยหลังจากวันที่สิบหกเป็นต้นมาใช่ไหมคะคุณแฮกเราเปิดรับสายเรียบร้อยแล้วตอนนี้เปิดอยู่นะคะที่หมายเลขศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่
ครับ ครับ
เก้าสองห้าแปดถึงเก้าใครโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็เดี๋ยวช่วงท้ายรายการค่ะเราจะมีแขกรับเชิญนะคะวันนี้หน้าตาสวยมากเลยนะคะจะเป็นใครก็รอชมช่วงสองจะมาจับรางวัลให้เรานะคะว่ารางวัลสำหรับคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส หรือโทรศัพท์เข้ามาคุณแฮกทุกๆคนเขาจะเอามาร่วมจับรางวัลหมดเลยใช่ไหม
อืม คือตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนท้ายรายการเราจะจดชื่อไว้
ค่ะ
ที่อยู่เอาไว้แล้วก็จับรางวัลกันเลยฮะ
ใช่ส่วนรางวัลของเรานะคะก็เป็นหนังสือเล่มนี้เลยนะคะเป็นหนังสือของอ่าชื่อชื่อหนังสือว่า
หนังสือเป็นยา
หนังสือ ขมเป็นยาธรรมโอสถลดความทุกข์
หนังสือเป็นยา เคยมีที่ไหนหนังสือเป็นยา
ขมเป็นยา
ผม <laughs> ผมเป็นยา
หวานเป็นลมขมเป็นยาเคยได้ยินไหม
เออ
เอออันนี้เขาบอกว่าขมเป็นยาธรรมโอสถลดความทุกข์นะคะผู้แต่งก็คือพระอาจารย์อารยวังโสค่ะ
ครับอันนี้ก็เอาไว้ท้ายรายการท่านท่านผู้ชม่สามารถโทรเข้ามาได้นะฮะตอนนี้
ใช ค่ะ
ท่านก็มีสิทธิ์จับรางวัลได้หนังสือเล่มนี้ไปนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้มีของรางวัลแจกด้วยมาร่วมสนุกกันนะคะจับรางวัลกันสภาชาวบ้าน
ครับ ฮะ
เราก็จะพยายามสรรหารางวัลมาให้จับกันทุกๆวันนะคะแบบนี้
สำหรับ
สำหรับคนที่โทรเข้ามา
สภาชาวบ้านของเราเนี่ยก็คุยได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ้านการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ อืม
ปากท้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจอยู่แถวบ้านเอ๊ะมันสำปะหลังตอนนี้ราคาถูกจัง
อ่า ใช่
น้ำมันขึ้นแล้วเนี่ยเออจะทำยังไงดี
ค่ะ <laughs> ทำยังไง
ฮะ
ก็หลายคนบางคนก็แบบเครียดๆอยู่เอ๊ะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอยากจะระบายความเครียดอยากจะมีอะไรที่จะปลดปล่อยทุกข์ก็โทรเข้ามาในรายการสภาชาวบ้านของเราได้
อ้าวเดี๋ยวปลดปล่อยทุกข์ต้องโทรมาบอกเราด้วยเหรอ ฮะ
เรายินดีรับฟังทุกเรื่องนะคะอ้าวไปรับสายเลยดีกว่าสายแรกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สายนี้นะคะ
สวัสดีครับท่านครับ
โอ้โหคุณโชคไพศาลคะสายแรก
สวัสดีครับคุณโชคสารฮะ
ท่านครับสวัสดีครับ
เลย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ท่านแอ๊กสวัสดีครับท่านคุณหญิงต้อมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับก็ เมื่อวานลืมสวัสดีปีใหม่ครับท่าน
อ๋อ
ครับวันนี้ก็ยังไม่สายครับสวัสดีปีใหม่ครับ
นี่ค่ะสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ครับ
ฮะ
ค่ะ
ขอให้รายการสภาชาวบ้าน ของพวกเรานะครับท่าน
ครับ
อยู่ ยั่งยืนนานกันแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
อย่าโดนเขาตัดก่อนกันแล้วกัน
ขอบคุณมากเลย
อย่าโดนสกัดก่อนนะ
ค่ะ
รัฐบาลนี้ก็คงเขาคงจะไม่ไม่ไม่ตัดง่ายๆหรอกครับท่านครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่คุณโชคไพศาลด้วยนะฮะ
ครับผมรายการก็สภาชาวบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นที่พึ่งของคนรากหญ้าแหละครับคุณ
ครับ
ค่ะ
คุณจ้อมคุณแอ๊ก
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่คุณอภิสิทธิ์ก็พยายามอย่าหล่อมากเกินไป
อ่า
ครับก็พยายามลดความหล่อลงมาหน่อยก็ดีครับคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
ครับผม
ฮะ
แล้วคุณต้อมพยายามสวยขึ้นทุกวันทุกวันนะครับคุณต้อม
<laughs> ยังสวยน้อยไป
เดี๋ยวพฤษภานี้พฤษภานี้ก็ก็ปลดแอกแล้วครับคุณต้อมครับ
ใช่ค่ะบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดก็จะได้ออกมาสักที
ฮะ
ครับผม
อันนี้เขาก็
ค่ะ
และแล้วพวกเราก็ก็จะจะได้จะได้
ว่าที่รัฐมนตรี
ครับจะได้จะได้มีความสุขกันนะครับ
ครับครับคุณโชคสารฮะ
ค่ะ
รายการของเราก็มีความสุขนะครับชาวบ้านเราที่คุยมาก็มีความสุขนะครับ
ครับ ครับผมอ่า
ค่ะ
เอ่อลากหญ้าอย่างพวกผม
พบ
ก็จะได้แสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ครับ
นะครับ ความ แสดงความ อะไรไงล่ะครับแต่ละทุกสุขดิบนะครับก็จอยกันไปครับผม
เอ่อ ครับ คุณโชคประสานฮะ
ก็ขอบคุณคุณนิดนะครับที่เอ่ยถึงคุณนิดคุณนิดที่
อ๋อ
ครับ
อะไร
อยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการฮะ
ครับก็พอดีลูกชายผมเขาก็เขาก็ทำงานที่สมุทรปราการครับอยู่ไปรษณีย์พระสมุทรเจดีย์อยู่สมุทรปราการลูกชายผมก็ทำงานอยู่ที่นั่นถ้าคุณ
อ๋อ
อ๋อ
นิด เอ่อมีโอกาสก็แวะไปดูลูกหลานก็ได้ครับอยู่ที่พระ
ครับ
เอ่ออำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการครับลูกชายผมทำงานที่
ใช่
เอ่อไปรษณีย์อยู่ที่นั่นครับ
ฮะ
อ่าจะได้รู้จักกันนะคะ
แต่ผมก็มาทำธุรกิจที่เชียงใหม่
ครับ
ค่ะ
ครับก็ก็เชียงใหม่เป็นเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะครับคุณต้อมคุณแฮกครับ
น่าอยู่ น่าอยู่ด้วยค่ะ
ครับผม
ครับคุณน่าจะรู้นะครับทีนี้ผมผมอยากจะเชิญชวนนะครับคุณต้อม
ค่ะ ค่ะ
คุณแฮกครับ
ครับ
ผมอยากจะเชิญชวนพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคประชาธิปัตย์ ทุกทุกท่าน มาแอวเมืองเหนือนะครับ
คุณโชคไพศาลจะแจกอะไรครับ
นะครับ
ถ้าเข้าไปแล้วจะแจกอะไรครับ
ก็แจกตีนสิครับ
โอ้โห
แจกตีนตบครับท่านคุณแฮก
อ๋ออ่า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 
อ๋อ ค่ะ
ครับครับพวกเราพวกเราไม่ไม่ครับพวกเราใจดีครับคนเชียงคนเชียงใหม่คนเมืองเหนือเนี่ยครับใจดีครับคุณแฮก
อ่าอันละอันละยี่สิบบาท ครับ
ค่ะ
เราจะต้อนรับทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านถ้ามาพร้อมคณะถ้าท่านพรรคประชาธิปัตย์มาพร้อมคณะเนี่ยครับ เราก็จะคอยต้อนรับท่านอย่างอย่างอย่างสมเกียรติเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีเงา
อ่า
นายกเงารัฐมนตรีเงาทุกท่านเชิญนะครับเมืองเหนือครับน่าเที่ยวนะครับเมืองเหนือ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
เป็นเมืองที่ที่ที่น่าท่องเที่ยวมากครับ
เอาเป็นว่า
ค่ะ
ตอนนี้พืชพืชสวนโลกนะครับ พืชสวนโลก
พืชสวนโลกยังมีอยู่นะคะ
ครับ
กำลังกำลังที่เป็นน่าท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับผมคน
ครับคุณโชคไพศาลฮะ
ค่ะ
คนเมือง คนต่างประเทศเข้ามามากมายขอเชิญครับประชาธิปัตย์มานะครับขอเชิญครับขอบทุกท่าน
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะอ้าวรับสายต่อไปเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุภักดิ์ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผม
สายที่สองวันนี้ค่ะคุณสุภักดิ์
สวัสดีครับคุณสุภาครับ ฮะ
คุณสุภักดิ์เดี๋ยวให้คุณสุภักดิ์ดูนี่นิดนึงชมหน้ารัฐมนตรีค่ะรัฐมนตรีสิบหกท่านที่ปรับมาหมาดๆเลยนะคะคุณสุภักดิ์คิดว่าใครมั่งที่เป็นคนที่ฮอตที่สุดในนี้
ครับผม ครับ ครับ
เป็น
ผมไม่ไม่ค่อยติดใจกับท่านรัฐมนตรีครับผม
ชมหน้าทั้งหมด ค่ะ
ครับ
คือผมมีใจกับท่านนายกคนเดียวครับ
อ๋อรักเดียวใจเดียวว่างั้นเถอะ
อ๋อ
ครับผม คือคือคณะรัฐมนตรีก็ท่านก็ท่านก็ดูหน้าตาท่านแล้วนั่นก็
ค่ะ
ฮะ
อืมใช่
ก็อย่างนั้นงั้นนะครับ
เอางั้นงั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว นายกของเราเนี่ยนายกหญิงเนี่ยถือว่าเป็นคนเอ่อเป็น
ครับผม
เป็นขวัญใจคนรักย่าไหมฮะ
ผมฝากความหวังไว้กับท่านคนเดียวเลยครับ
ครับ
อ้าว
ท่านปัดยังไงผมก็เห็นด้วยกับท่านทั้งหมดนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้กับท่าน
ครับ
แต่ก็อย่าลืมว่าผมก็หวั่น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 กลัวอยู่เหมือนกัน
เรื่องอะไรฮะ
หวันหวันเรื่องอะไร
ฮะเรื่องการบริหารนโยบายต่างๆนี่แหละ
อื
อืม
ม
อืมผมก็น่ากลัวอยู่ อย่างเรื่องเรื่องที่ผมพูดนะเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยฮะ
ค่ะ อ๋อ
คือมันทำใจไม่ได้อะไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
อืม
คือผมก็ไม่เห็นด้วย
คุณสุภักดิ์วันนี้มีกรอนไหมคะพอดีมีสาย
อืม
ผมอยากจะทบทวนอีกทีนะฮะ
รอ ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือผมยังติดใจมากๆอยู่
ครับ
อ่ะ
แดงก่อเรื่องเหลืองก่อราวปวดร้าวจิต
ค่ะ
ความถูกผิดกลับบิดเบือนลบเลือนหาย ขึ้นเวทีเพียงตีหน้าว่าทำลาย ความวุ่นวายทั้งหลายแหล่คนแห่ตาม
ครับ
เผาทำลายทุบถล่มขู่ข่มฆ่า
อืม
ดูเหมือนว่ายากยั้งหยุดสุดคำถาม
ครับ
สารกลางวางระเบิดเกิดสงคราม
ครับ
พยายามตามราวีฆ่าตีกัน เราชาวบ้านไม่ค้านคัดเพียงตัดพ้อ
ค่ะ
ไม่ได้ก่อแต่ก็รับกับกรรมฉัน
อืม
ท่านสูญเสียเราเสียศูนย์คุณทุกวัน
อืม
ค่าของมันยันทุกบาทมิอาจเดา เงินภาษีที่เราเสียหวังเคลียร์ชาติ ให้สามารถพาชาติชนพ้นอับเฉา
ครับ
มีความสุขสนุกสนานให้นานเนา แต่กลับเอาให้เขาต่อเพื่อก่อการ เงินสามล้านจะพานพกตกไม่ง่าย ยังจะจ่ายเจ็ดล้านห้าเขาว่าขาน
ครับ
โอ้ระทมตรอมตรมช้ำระกำอาน
ครับ
เหล่าทหารศาลตำรวจก็ปวดใจ เงินยาเยียวเที่ยวนี้นั้นมันไม่ใช่ คนที่ได้กลับเป็นคนสุดทนไหว ทำเราเจ็บกับเก็บเงินเหาะเหินไป ขออภัยครวญไต่ตรองมองดูเราครับผม
โอ้โห
ครับผม
ขอบคุณมากเลย เป็นกลอนที่คุณสุภักดิ์ติดใจแล้วก็เคยเคยบอกให้เรามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เคยอ่านให้เราฟังค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาแค่
ครับ
คือ
คะ
คือว่ามันมันมันยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนนะฮะ
อ๋อ
อืม
ผมผมความจริงเงินเหล่านี้มันก็เป็นเงินของชาตินะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงมองในรูปไหนมุมอย่างไรมันก็ไม่สมควรยิ่งยิ่ง ไม่เห็นด้วย
เอาเป็นว่า
เอามีสายรออีกสายหนึ่งค่ะคุณคุณสุภักดิ์คะ
ครับ
ครับผม
ค่ะพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะคะคุณสุภักดิ์
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็
สวัสดี
สวัสดี
เป็นว่า
ครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ย ก็สภาชาวบ้านเราเปิดกว้างอยู่แล้วจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรฮะ
ใช่ คือคือคุณสุภักดิ์ว่าทั้งสองฝ่ายเลยนะคะเอาไปรับสายเลยดีกว่ารอนานแล้ว
ครับ
เบาด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าพี่นิด
สวัสดีเจ้าคุณต้อมคุณแฮก
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าคุณต้อมคุณแฮกแล้วก็
สวัสดีเจ้าพี่
ครับ
คุณโชคไพศาลด้วยนะคะเจ้า
นิด
อ๋อ
พี่
<laughs>
พี่นิด
อ๋อเมื่อกี้นี่คุณโชคไพศาลพาดพิง
พี่นิด
เจ้าคุณโชคไพศาลบอกไปให้แอลหาลูกแล้วใครไงขอชื่อด้วยนะเจ้า
ถึงอยู่ฮะ
อ๋ออยู่
ชื่อนามสกุลนะ
อืม
ไปรษณีย์
เจ้า
ขอชื่อด้วยนามสกุลต้องโชคไพศาลนามสกุลอะไรคะ
นะ อ๋อ จ้ะ อ๋อ ไม่เมื่อกี้คุณโชคไพศาลพูดตกกระจายเลยตีนตกค่อย
อ๋อ
ฮะ
ชั่วหน่อย
ฮะ อ๋อเอ่ยชื่อทีแรกตกใจใช่ไหมฮะ
ตกกระจายตีนตกโอ้ ค่อยชั่วหน่อย
อ่า
ค่ะ
ดีแล้วจีแจกตีนตก
ครับ แล้วคุณนิดครับ
จ้า
คุณนิดคิดว่ารัฐมนตรีคนไหนเป็นขวัญใจของคนรากหญ้ามากที่สุด
อ่ามีชมหน้ารัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะคุณนิด
ฮะ
อุ้ยทำไมเสียงเบาจังคุณต้อมไม่ค่อยได้ยินเลย
อ่า
ได้ยินไหมคะ
คุณนิดคิดว่ารัฐมนตรี
โทรศัพท์ที่นี่ไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ครับรัฐมนตรีคนไหนเป็นขวัญใจคนรากหญ้าครับคุณนิดฮะ
อันนี้ชมหน้ารัฐมนตรีค่ะพี่นิด
อ้าวก็เพิ่งจะแต่งตั้งไปไม่มาดมานี่ไงเจ้า
ฮะ
ชอบคนไหนพี่นิด
อ๋อชอบคนไหน ไหนอ่ะ ก็ชอบทุกคนเลยพรรคของเราชอบหมดเลย
เออชอบทุกคน
โอ้
<laughs> ค่ะ
เรา พิเศษคุณคุณ คุณนันทวุฒิกับคุณ คุณตู่ของเราอ่ะนะ
อ๋อ
อ๋อพี่ตู่นะคะ
ครับ
เจ้าเพราะว่า
ค่ะ
ท่านท่านก็รู้แล้วเนาะว่าพาพาพวกเราบุกเบิกมา
อืม ขวัญใจคนรากหญ้าจริง
คือ อ่าเป็นขวัญใจแล้วก็คือบุกเบิกเอาประชาธิปไตยของเรากลับมาไงฮะ
ๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ อ่าสู้สู้จริงๆ
ฮะ
สู้แบบ น่าเห็นใจอ่ะพวกเราก็ไม่ได้อะไรนะคะที่ที่ไปที่ไปกันนี่ไปด้วยความจริงใจไปด้วยความตั้งใจไปเพราะอยากจะได้ประชาธิปไตยจริงๆแล้วก็พ่อสมัยก่อนนี่ท่านท่านอดีตทักษิณท่านอยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือพวกเรานี่มีเงินมันสะพัดอ่ะทำอะไร
ครับ
อืม
มันก็แบบ เอ่ออย่างอย่างหวยหวยใต้ดินก็ขึ้นมาบนดินทำให้พวกรากหญ้าอย่างเราเนี่ย
ลื่นไปหมดใช่ไหม
อืม
ค้าขายทำอะไรก็ไปเออมันก็ดีอ่ะมันดีมากมันต่างต่างกับ ต่างกับอ่าพรรคพรรคที่แบบ อะไรอ่ะตั้งตั้งตัวเอง โบสตัวเองมาเป็นเองอ่ะไม่ไม่มาไม่มาจากประชาธิปไตยอ่ะ
อ่า
พี่นิดคะ
มันมันไม่สง่างามเลยอ่ะของเรามาจาก ประชาชนจริงๆมามาด้วยใจจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็ฝากไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะคุณต้อม
ครับ
ค่ะพี่นิด
คุณแฮก
ครับ
นะคะขอให้ขอให้ทุกคนเอ่อ
ค่ะ
สภาสภา
สภาชาวบ้าน
สภาชาวบ้านแล้วครับ
<laughs> นะคะสมาชิกทุกท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ให้มีความสุขทุกท่านนะคะทั้งหลังใหม่หน้าใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะจากพินิจชาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นิด
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่นิดฮะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะใช่แล้วขออีกสายหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะ
ท้ายสุดท้ายช่วงนี้นะ
สวัสดีค่ะคุณวิเชียร คุณวิเชียรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิเชียร อยู่ไหมคะ อ้าว
ไม่อยู่สละสิทธิ์แล้ว
สายหลุดไปแล้วนะคะ
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในช่วงสายหลุดนี้เรา
อ่ะเราเอาไป
พักก่อนดีไหม
พักเพราะว่าช่วงช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีนักร้อง
ค่ะ
ชื่อดัง
นักร้องดังเลยใช่ไหมคะวันนี้ก็เป็นนักร้องอีกเช่นกัน
เออ ครับ
และเป็นสาวด้วยสวยด้วย
มาจากเกาหลี
ค่ะ
นักร้องมาจากเกาหลีนักร้องสาวสวยหมวยอึมด้วย ครับช่วงหน้ามาพบ
ไม่ใช่หมวยเกินอวบอย่างดิฉันนะ
หมวยอึมเลยฮะอึมเลยอึมไม่อึมคอยดูช่วงหน้าจะอึมขนาดไหนครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ล้ออึมมากเลย